ค่ะ วันนี้จะคุยถึงเรื่องของทางด้านของคุณแม่ค่ะ ในวันนี้อยากจะถามความคิดเห็นของด้านทนายว่าในมุมของการต่อสู้คดีกรณีที่คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสโดยในรายการเนี่ยคุณแม่ได้มีการพูดถึงเรื่องที่คุณปอเนี่ยจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับคุณแม่ ซึ่งเท่าที่คำนวณแล้ว คร่าวๆโดยทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยคำนวณได้ประมาณสามสิบล้าน อยากถามทนายตรงนี้ค่ะว่ามันจะมีผลอะไรในการต่อสู้คดีในชั้นศาลของคุณปอหรือเปล่าคะ
อ่ะอย่างแรกเลยนะครับการที่มีการเสนอเงินขึ้นมาสามสิบล้านเนี่ยแล้วปรากฏว่าทางญาติผู้เสียหายเนี่ยนะครับซึ่งตามกฎหมายไทย ผู้เสียหายทางนิตินัยที่ยังมีชีวิตอยู่ของคุณแตงโมก็คือคุณแม่นี่แหละครับเพราะแตงโมไม่มีลูกไม่มีสามีมีแต่แฟนนะนะแฟนเราไม่นับเป็นคู่สมรสนะครับตามกฎหมายเพราะงั้นเนี่ยแม่จะเป็นคนคนเดียวในทางกฎหมายที่สามารถจะยื่นเข้าขอเป็นโจทก์ร่วมกับทางพนักงานอัยการในชั้นศาลได้เพื่อเรียกค่าเสียหายทีนี้ปรากฏว่าในชั้น พนักงานสอบสวนในชั้นตำรวจเนี่ยปรากฏว่าคงจะมีการเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันแล้วน่าจะมีการตกลงกันที่ประมาณสามสิบล้านบาท สามสิบล้านบาทเพื่อให้ คดีจบคดีจบที่ว่าคือค่าเสียหายที่ตัวแม่เขามีสิทธิ์ได้อยู่แล้วนะ
อืม แล้วอย่าง
ถ้าถามว่าจะกระทบรูปคดีหลังจากนี้ไปไหมผู้เสียหายไม่ติดใจเอาเรื่องแล้วเนี่ยการสืบคดีการดำเนินการของตำรวจเนี่ยไม่รู้จะเข้มข้นเหมือนเดิมไหม
แล้วอย่างที่บอกว่าทางคุณแม่เนี่ยค่ะให้อภัยคุณปอหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยสำนึกผิดแล้วก็พยายามติดต่อขอโทษยอมรับผิดชอบตั้งแต่ช่วงที่เกิดเรื่องตรงนี้ค่ะจะใช้เป็นเหตุแห่งการบรรเทาโทษได้มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าคะ
เหตุบรรเทาโทษเนี่ยนะครับแค่แม่เขาไปลงประจำวันว่าเขาไม่ติดใจเอาความแล้วเขาไปแถลงต่อศาลว่าเขาไม่ติดใจเอาความคนขับเรือคนที่ทำให้ลูกเขาตายจากอุบัติเหตุมันก็เพียงพอให้ศาลเนี่ยมีเหตุในการบรรเทาโทษตามกฎหมายได้อยู่แล้วครับ วงเงินที่จ่ายมามากหรือน้อยศาลเขาก็มาดูประกอบนะอ่ะไม่ใช่ว่าให้อภัยแต่ไม่จ่ายเงินอย่างนี้นี่ศาลอาจจะไม่เอามาพิจารณาเป็นเหตุลดโทษก็ได้แต่กรณีนี้จำนวนเงินก็ให้เยอะแล้วแม่ก็ไม่เอาเรื่องผมคาดว่าคดีนี้เนี่ยคงไม่ติดคุกหรอกครับคาดว่านะครับคาดว่าที่คาดว่าไม่ติดคุกเพราะว่าข้อหาข้อหาตั้งต้นที่มาเนี่ยมันไม่มีเรื่องของการขับเรือที่เป็นการมึนเมา อ่ามันไม่มีข้อหานี้มาเพราะงั้นเนี่ย มันคงไม่มีอะไรร้ายแรงนะผมว่าไฮโซทั้งสองคงสบายใจได้แล้วแหละ
แล้วอย่างการแสดงความรับผิดชอบของคุณปอนะคะที่บอกว่ารับผิดชอบจนสุดความสามารถเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ต้องรับผิดเลยใช่หรือเปล่าคะ
ยัง ยังต้องรับผิดตามกฎหมายแต่เพียงแต่ว่าโทษจำคุกเนี่ยศาลให้รอลงอาญาไว้ก่อนอันนี้เราจะเห็นกันบ่อยคืออย่างแรกเลยต้องเข้าใจว่าถ้าคดีนี้ถ้าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมต่อให้จ่ายกี่สิบล้านก็ติดคุกแต่ถ้าคดีนี้เป็นคดีอุบัติเหตุจ่ายจำนวนหนึ่งก็มีเหตุให้ศาลท่านเมตตาแล้วครับ
พอพูดถึงเรื่องการจ่ายเยียวยาอย่างเงี้ยค่ะจำนวนสามสิบล้านก็คือถ้าหากว่ามีการจ่ายจริงจะต้องเป็นการทำสัญญาแล้วตกลงกันยังไงควรจะต้องไปดำเนินการที่ศาลไหมหรือว่าแค่ที่อ่าต่อหน้าเจ้าพนักงานตำรวจแค่นั้นหรือยังไงคะ
ถ้าถามผมนะครับผมจะให้จ่ายที่โรงพักจะไวขึ้นคือไม่ต้องไปรอขึ้นศาลขึ้นศาลมันอีกหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีแต่ถ้าจ่ายโรงพักวันนี้ก็ได้เลยเมื่อจ่ายเสร็จแล้วก็ลงบันทึกประจำวันกันไว้ว่าเป็นการรับเงินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของฝ่ายผู้เสียหายและทางผู้เสียหายไม่ติดใจเรียกร้องทั้งทางแพ่งและทางอาญาอีกต่อไปคดีส่วนแพ่งก็เป็นอันจบไปเหลือแต่ส่วนทางอาญาที่ต้องว่ากันไปเพราะว่าคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นความผิดอาญาแผ่นดินยังไงตำรวจต้องส่งอัยการอัยการต้องส่งฟ้องศาล
แล้วถ้ากรณีว่าการจ่ายแบบเนี้ยค่ะถ้าหากว่ามีการแบบทำสัญญาการแบ่งจ่ายสมมุตินะคะว่าเป็นการทำสัญญาแบ่งจ่ายแต่ว่าภายหลังเนี่ยไม่มีการจ่ายอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่จะมีการดำเนินการอะไรได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ทางแม่แตงโมเขาก็สามารถที่จะเอาสัญญาที่ว่าจะจ่ายให้เขาหนึ่ง สอง สาม สี่เอาไปยื่นฟ้องศาลแพ่งเป็นคดีผิดสัญญาทางส่วนแพ่งได้ครับยังไงยังไงก็ตามถ้าไม่ได้เงินตามนั้นก็ต้องไปฟ้องกันเอาผมแนะนำคุณแม่อย่างนี้นะครับถ้าเขาให้มาสามสิบล้านจริงเนี่ยเอามาก้อนเดียวครับไม่ต้องแบ่งจ่ายจะได้ไม่ต้องทวงจะได้ไม่ต้องฟ้อง
แล้วอย่างเรื่องของอ่าเงินประกันชีวิตอะค่ะทางคุณแม่เนี่ยบอกว่าอ่ายินดีให้เขาแต่ว่าไม่ให้ไม่ใช่ให้ทั้งหมดต้องแบ่งอีกไม่ได้ต้องการให้กติกเนี่ยเอาไปใช้แบบเนี้ยค่ะคุณแม่สามารถทำได้ไหมคะ
อย่างแรกเลยนะครับเงินประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นสัญญาประกันประกันชีวิตสัญญาประกันวินาศภัยซึ่งคุณแตงโมทำเอาไว้กับทางบริษัทประกันบริษัทประกันมีหน้าที่ต้องจ่ายเงินให้กับผู้รับผลประโยชน์ผู้รับประโยชน์จากสัญญาประกันวินาศภัยที่มีการระบุไว้ในสัญญาเมื่อคุณแตงโมระบุเอาไว้ให้ใครก็ตามบริษัทประกันต้องจ่ายให้คนนั้นหนึ่งล้านบาทแม่ของคุณแตงโมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแม้จะเป็นผู้เสียหายทางนิตินัยแม้จะเป็นทายาทเงินประกันชีวิตไม่ใช่มรดกทายาทไม่มีสิทธิ์คนมีสิทธิ์ได้เฉพาะคนที่มีชื่อในสัญญาเท่านั้นและไม่จำเป็นต้องบุตรเป็นบุตรบุญธรรมที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเขาจะยกให้ใครก็ได้เป็นเจตนารมณ์ของผู้ตาย
แล้วในเรื่องของมรดกอะค่ะถามว่าในตอนเนี้ยแม่เป็นผู้จัดการมรดกแล้วในทางกฎหมายมีสิทธิ์หน้าที่อะไรทำอะไรได้บ้างไม่สามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ตอนนี้แม่ยังไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นจนกว่าแม่จะไปร้องศาลเพื่อขอจัดการมรดกของคุณแตงโมก่อนแม่ต้องไปยื่นศาลซึ่งต้องใช้เวลาอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนกว่าขั้นตอนจะแล้วเสร็จและเมื่อยื่นจัดการเสร็จแล้วเนี่ยคุณแม่ก็สามารถที่จะมาจัดการทรัพย์สินที่เป็นบ้านเป็นรถที่ชื่อคุณแตงโมเพื่อเคลียร์ปัญหาหนี้สินให้มัน cover กับทางเจ้าหนี้ทั้งหลายได้ครับอันนี้คือสิทธิ์ของทางคุณแม่นะครับ
แล้วถ้าหากว่า
แน่นอนว่าถ้าคุณแตงโมถ้าถ้าแตงโมมีหนี้สินแม่ก็ต้องมาชดใช้ด้วย
แล้วถ้าหากว่าอ่าคนในครอบครัวค่ะรู้สึกว่าไม่โอเคสามารถเปลี่ยนแปลงผู้จัดการมรดกได้ไหมคะ
คนในครอบครัวไม่เหลือแล้วครับคนที่มีสิทธิ์จัดการต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียซึ่งก็คือแม่และแม่เป็นทายาทเพียงคนเดียวตามกฎหมายคนอื่นไม่เกี่ยวแล้วครับถ้าแม่ไม่ร้องจัดการมรดกก็ยังได้เลยครับ แต่เขาอาจจะโดนธนาคารฟ้องเพราะว่าคุณแตงโมเสียชีวิตแล้วแบงก์อาจจะมาฟ้องยึดทรัพย์และฟ้องทายาทตามกฎหมายได้
ย้อนไปในเรื่องของรายการสักนิดหนึ่งอะค่ะทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยถามคุณแม่ว่ามีทนายหรือยังซึ่งคุณแม่ก็ตอบว่ายังไม่มีซึ่งคุณหนุ่มเนี่ยก็มีความเป็นห่วงว่าคุณแม่เนี่ยจะใจอ่อนจากการได้รับเงินเยียวยาแล้วทำให้รูปคดีมันเปลี่ยนไปตรงนี้ค่ะทนายมีความเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างและก็อยากจะแนะนำอะไรบ้างคะ
ครับ อืม สิ่งที่แนะนำก็แนะนำผ่านทางพี่ชายของแตงโมไปหมดแล้วนะครับซึ่งพี่ชายของแตงโมเนี่ยกับคุณแม่เขาก็ไปกันคนละแนวทาง มันก็ต้องแล้วแต่ทางแม่เขาตัดสินใจคือที่ผ่านมา ที่ผ่านมาขนาดเนี้ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่คดีมันคืบมาขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่ากระแสสังคมมันแรงมากจนทำให้ตำรวจต้องปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมายอย่างละเอียดรอบคอบไม่รู้ว่าคดีนี้มันจะไปจบลงยังไงแต่แต่ลักษณะรูปคดีเนี่ยมันคล้ายกับคดี รถเฟอร์รารี่ชนรถตำรวจ มากเลยคือมีการชดใช้เยียวยาผู้เสียหายมีการชดใช้เยียวยาญาติเสร็จแล้วและหลังจากนั้นคดีความก็เป็นอย่างที่ประชาชนเห็น อันนี้คือความเป็นห่วงของผมนะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดินญาติไม่ติดใจตำรวจต้องติดใจครับ แต่ถ้าตำรวจไม่ติดใจอันนี้แปลก
อันนี้ก็ต้องตามดูในฝั่งของตำรวจด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ